สวัสดีค่ะ ครูหนึ่งค่ะ สอนอยู่ชั้นอนุบาลสามทับสองค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ ให้เด็กๆนะคะ หยิบสมุดแบบฝึกทักษะคณิตศาสตร์ขึ้นมาค่ะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ค่ะ เราจะใช้เรียนออนไลน์กันนะคะ เมื่อหยิบมาแล้วเปิดไปค่ะ หน้าที่หนึ่งค่ะ จะขึ้นเหมือนกันเลยนะคะ จะเป็นการสอนการนับจำนวนนะคะ และเขียนตัวเลขค่ะ เรามาดูที่ช่องบนนะคะ สัตว์บกค่ะ สัตว์บกมีอะไรบ้าง มาดูกันก่อน กระต่ายค่ะ กระต่ายภาษาอังกฤษคือว่าไงคะ rabbit rabbit กระต่ายค่ะ ต่อไป กวาง กวางภาษาอังกฤษคือ deer deer ช้าง ช้างภาษาอังกฤษคือ elephant อ่าเราก็มารู้จักชื่อสัตว์กันแล้วนะคะ เรามาลงมือทำกันเลยค่ะ ให้เด็กๆนะคะ นับจำนวนสัตว์ตามภาพเงานะคะ ที่กำหนดมาให้นะคะ แล้วก็เติมตัวเลขตัวเลขลงไปค่ะ อันแรกเรามาดูกระต่ายกันก่อนนะคะอ่ามานับกระต่ายค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นับกระต่ายได้ห้าตัวก็เติมเลขห้าลงไปค่ะ แบบนี้นะคะ อันนี้ครูหนึ่งเขียนให้ดูค่ะว่าต้องเติมลงในช่องนี้ค่ะ เมื่อนับกระต่ายเสร็จแล้ว ภาพต่อไปค่ะ เป็นกวาง ก็นับกวางค่ะว่ามีกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม มีกวางสามตัวนะคะ ก็ใส่เลขสามลงไปค่ะ ต่อไปค่ะ ช้าง มีช้างทั้งหมดกี่ตัว ช่วยกันนับนะคะ หนึ่ง สอง มีช้างสองตัวก็ใส่เลขสองลงไป อ่า ใส่เลขสองเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้เขาต้องการทราบว่า กระต่าย กวาง และช้าง รวมกันทั้งหมดมีกี่ตัว เราก็มานับรวมกันค่ะ ง่ายๆนะคะ นับแบบง่ายๆเลยนะ อ่า ติ๊กไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า นับได้รวมกันทั้งหมดสิบตัว ก็ใส่เลขสิบลงไป ง่ายไหมคะ เป็นการนับที่ง่ายมากค่ะ เสร็จแล้วมาดูด้านล่างค่ะ ด้านล่างสัตว์น้ำค่ะ มีหอยค่ะ มีปลา แล้วก็มีปู เรามาดูกันนะคะว่า หอยมีทั้งหมดกี่ตัวนะคะ ช่วยกันนับนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่ะ ครูหนึ่งนับได้หกค่ะ ใส่เลขหกลงไปในช่องที่เป็นรูปหอยนะคะ ต่อไปค่ะ ขออนุญาตลบก่อนนะ เดี๋ยวเขียนให้ดูใหม่ อ่ะ หก ต่อไปค่ะ ปลา ปลามีทั้งหมดกี่ตัวช่วยกันนับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่ะ เจ็ดตัวก็ใส่เลขเจ็ดค่ะ ภาพต่อไปค่ะ เป็นปูนะคะ มานับปูกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า มีปูสี่ตัวก็ใส่เลขสี่ลงไป แล้วเราก็มานับรวมกันนะคะว่ามีหอยปลาและปูทั้งหมดกี่ตัวนะคะ นับเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด อ่า หอยปลาและปูรวมกันนับได้สิบเจ็ดตัวค่ะ ก็ใส่สิบเจ็ดลงไป อ่า ง่ายมากเลยค่ะ เด็กๆทุกคนคงทำได้นะคะ แล้วเด็กๆก็ระบายสีภาพนะคะ ให้สวยงามตามที่เด็กๆต้องการเลยค่ะ แล้วเราก็มาพบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ ครั้งนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ